ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนล้วนมีภาระหน้าที่ต่างๆ ที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การดูแลครอบครัว หรือแม้กระทั่งการชำระหนี้สินที่มีอยู่ โดยเฉพาะในสังคมที่เงินเป็นสิ่งสำคัญ หากเรายืมเงินจากใครแล้ว ก็ต้องคืนในเวลาที่ตกลงกันไว้ แต่หากเกิดกรณีที่ลูกหนี้ไม่ยอมชำระหนี้ แต่กลับใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆ โดยไม่แสดงความรับผิดชอบต่อการกู้ยืมเงิน อาจทำให้เกิดความรู้สึกที่หลากหลายขึ้นในใจของผู้ให้ยืม สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือความโกรธ ลูกหนี้ที่กินหรูอยู่สบาย อย่างไม่มีการชำระหนี้ ทำให้ผู้ให้ยืมรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบ ความรู้สึกเช่นนี้อาจเกิดจากการที่เราเห็นลูกหนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่รู้สึกถึงภาระที่ต้องรับผิดชอบต่อการยืมเงิน การเห็นลูกหนี้ไปกินอาหารหรูหรือเที่ยวต่างประเทศ โดยไม่สนใจที่จะใช้หนี้เลย ทำให้รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม ต่อมาคือความเซ็งและผิดหวัง เมื่อเราเห็นลูกหนี้ใช้ชีวิตดีๆ แต่ไม่ยอมคืนเงินที่ยืมไป การทวงหนี้บ่อยครั้งโดยไม่เห็นความคืบหน้า อาจทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นฝ่ายที่ต้องทนทุกข์ ในขณะที่ลูกหนี้กลับไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้น มันเหมือนกับว่าเราถูกทำให้รู้สึกว่าการช่วยเหลือหรือให้โอกาสในการยืมเงินเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่า อีกหนึ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความอึดอัดใจ ในกรณีที่เราต้องทวงหนี้บ่อยๆ แล้วรู้สึกไม่ดีที่ต้องขอเงินคืนจากคนที่เคยสนิทกัน หรือเป็นญาติ การทวงหนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่ก็อาจทำให้เรารู้สึกเกรงใจลูกหนี้ และบางครั้งอาจกลัวว่าการทวงหนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราและลูกหนี้ต้องย่ำแย่ลงไป แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราไม่ทวงเลย ก็เหมือนกับยอมรับการสูญเสียเงินนั้นไป ซึ่งจะทำให้รู้สึกไม่ดีมากยิ่งขึ้น สุดท้าย สิ่งที่ควรคิดคือการตัดสินใจในการจัดการกับปัญหานี้อย่างเหมาะสม การทวงหนี้ด้วยความสุภาพและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ ถือเป็นทางเลือกที่เหมาะสม เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจในสถานการณ์ของกันและกัน แม้ว่าจะมีความรู้สึกไม่พอใจหรืออึดอัดใจ แต่การพูดคุยและตกลงกันในทางที่สร้างสรรค์ที่สุด จะช่วยให้สามารถแก้ปัญหานี้ได้ ในที่สุดการเห็นลูกหนี้กินหรูอยู่สบาย แต่ไม่ยอมชำระหนี้ ทำให้เราเรียนรู้ว่าความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นทางการเงินหรือการดำเนินชีวิต การรักษาคำสัญญาและการเคารพสิทธิของผู้อื่น จะช่วยให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีและยั่งยืน คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ แล้วคุณรับมือกับปัญหานี้อย่างไร ร่วมพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ